You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับคุณบอม
ได้ครับก็ เดี๋ยวระหว่างที่เราสองคนรอผู้บริหารของทาง Beryl 8นะครับผมก็ ขออนุญาต อัปเดตให้กับทุกท่านฟังนิดนึงก่อนละกันนะครับว่า ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเขานัดกันมาหรือเปล่านะครับคุณอาม คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทั้ง3บริษัท Tech Consult ที่คุณอาร์ม Coverage เนี่ย ได้มีการรายงานผลประกอบการและก็มีการแจ้งตลาดนะครับแล้วก็มีประเด็นสำคัญทั้ง3บริษัทพร้อมๆกันเลย นะครับ มาที่ประเด็นแรกก่อนนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทาง IIG เนี่ยนะครับก็ได้มีการ แถลง M&A แถลงแจ้งตลาดนะครับเป็นการทำ M&A นะครับ โดยลักษณะของดีอันนี้วันนี้ผมขอพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับพอดีเราสองคนอาจจะยังไม่ได้ลงตัวเลขเพราะว่าเราเพิ่งทราบ เรื่องมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับนั่นก็คือทาง IIG เนี่ยนะครับได้มีการออกหุ้น PP นะครับ Private Placement เนี่ยนะครับประมาณสัก 8-9% นะครับเพื่อเอาไป swap share กับบริษัทที่ชื่อว่า Lansing Holding นะครับคือดีเทลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันแล้วกันนะแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตอนที่ Beryl 8เนี่ยทำดีลแล้วก็ swap กับตัว X10 เข้ามาเมื่อช่วงประมาณสัก 2-3 เดือนก่อน นะครับล่าสุด IIG ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าบริษัทเนี่ยชื่อว่า Lansing นะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะทำธุรกิจ ไม่ต่างกันมากนะครับก็น่าจะเกี่ยวกับในวงการเทคในวงการซอฟต์แวร์เนี่ยแหละนะครับนี่ก็คือเป็น บริษัทแรกก็คือ IIG มีการรายงานออกมาซึ่งดีลลักษณะดีลเนี่ยคล้ายๆกับ Beryl 8เลยนะครับส่วนบริษัทที่2นะครับนั่นก็คือทาง Bluebik นะครับก็ได้มีการแจ้งตลาดจัดตั้งหรือลงทุนในบริษัทย่อย3บริษัท นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Bluebik Titan นะครับทุนจด แล้วก็มีการแจ้งตลาดว่าธุรกิจนี้จะทุนจดทะเบียนประมาณ1ล้านนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ Cyber Security Consulting and Solution Implementation Service นะครับอันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของทาง Bluebik นะครับแล้วก็ในฝั่งสุดท้ายนะครับซึ่งเป็น Beryl 8ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการแจ้งตลาดนะครับ ทำดีลใหญ่นะครับลักษณะคล้ายๆกับ X10 นะครับแต่ดีลนี้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นการซื้อนะครับบริษัทนะครับมูลค่าเกือบๆ 1,440 ล้านบาทนะครับโดยดีลเนี่ยแบ่งออกเป็นการทำ PP นะครับแล้วก็เงินสดอีกประมาณ200โดยบริษัทเนี้ยที่เข้าไปทำ M&A เนี่ยชื่อว่าบริษัทเบคอมนะครับซึ่งก็บอกว่าทั้ง3บริษัทก็มี movement ที่สำคัญณวันนี้15สิงหาคมพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาต ได้รับเกียรตินะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้บริหาร ของทางบริษัท Beryl 8นะครับแล้วก็บริษัทที่ทาง Beryl 8เนี่ยไปทำ M&A ที่ชื่อว่า Baycom เนี่ยเป็นผู้บริหาร ทั้ง2ท่านนะครับที่วันนี้ก็พอเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเพิ่งจบ Analyst Meeting นะครับเราก็เลยขอสล็อตเวลาประมาณสักเกือบๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเชิญผู้บริหารทั้ง2ท่านเข้ามานะครับท่านแรก นะครับ ท่านแรกโทษนะครับ เหมือนแจ้งว่าน่าจะเป็นคุณอภิเษกท่านเดียวนะครับอีกท่านหนึ่งน่าจะติดประชุมอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญทางคุณบินอภิเษก CEO ของทาง Beryl 8 Plus เข้ามาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบิน
สวัสดีครับคุณบอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ม
ได้ครับก็ก่อนอื่นนะครับทางหลักทรัพย์กสิกรนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางคุณอภิเษกนะครับที่ได้ ให้เกียรติมาอัปเดตนะครับดีลกิจการที่เราเข้าไปซื้อในวันนี้นะครับถ้าเริ่มมาไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับคุณบินว่าดีลนี้นะครับความเป็นมามันเป็นยังไงบ้างครับแล้วบริษัทนี้เขาทำอะไรครับ
จริงๆที่มาของดีลนี้เลยนะครับ จริงๆก็คือว่าเรามองว่าการทำ Digital Transformation เนี่ยมันเป็น area ที่สำคัญมากต่อการทำ คือ Digital Transformation เนี่ยต้องมี Cyber Security นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราไปดูสถิติอะไรต่างๆมาเนี่ยจะเห็นว่า 82% ของการทำ Digital Transformation เนี่ยมีการโดนถูกแฮ็กเข้าไปนะครับ มีการโดนโจมตีเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเวลาที่เราทำ Digital Transformation เนี่ยมันจะมี Data อย่างมหาศาลอยู่ในระบบนะครับ เพราะดังนั้นเนี่ยการที่มี Data อย่างมหาศาลอยู่ในระบบเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความ การป้องกันที่ดีนะครับ มีระบบเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็ลูกค้าที่มาอยู่ในระบบนี้นะครับ อันนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเรามองว่าเราต้องขยายไปในส่วนของ Cyber Security นะครับ
โอเค ครับแล้วคุณบินลองอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเบคอมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วธุรกิจของเขาทำอะไรบ้างโครงสร้างเป็นยังไงแล้วดีลเราเอามาเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค จริงๆ Bay Computing เนี่ยเขา specialize เลยนะครับในเรื่องของการทำ Cyber Security เขามีประสบการณ์ในการทำ Cyber Security เนี่ยมา 25 ปีนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรายแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์การทำงานในเรื่องของโปรเจกต์นะครับ มีโปรเจกต์มาทำมาแล้วมากกว่า 300 โปรเจกต์นะครับ มีลูกค้ามากกว่า 100 รายนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไซเบอร์สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำทุกส่วนนะครับ แต่ส่วนที่เขาเน้นมากที่สุดเนี่ยณตอนนี้ที่เป็นโฟกัสของเขาเลย จะเป็นในส่วนของ Cloud Security นะครับ ตัว Cloud Security เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นว่าตลาดของ Cloud Security เนี่ยเติบโตอยู่ที่ประมาณ 26% ต่อปี นะครับ คราวนี้ถ้าถามว่าโครงสร้างรายได้ของเขาเป็นยังไงนะครับจริงๆโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆนะครับก็จะมีในส่วนของเป็นที่มันเป็น project base นะครับกับอีกส่วนหนึ่ง จะเป็นส่วนของ recurring นะครับใน recurring เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ในเรื่องของการทำพวกตัว security operation center ให้กับลูกค้านะครับซึ่งเขาก็จะให้บริการเป็นลักษณะบริการในจุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการทำให้บริการในเรื่องของไซเบอร์แบบครบวงจรที่ลูกค้าก็สามารถ มาที่เดียวแล้วก็จบนะครับบริการเหล่านี้ได้ในส่วนของ recurring เนี่ยต้องบอกว่า recurring ของเขาอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ
อืมครับ
ครับ อาจจะรบกวนถามคุณอภิเษกนิดนึงครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพเนี่ยว่าจริงๆแล้วตลาด size ของ Cyber Security นะฮะในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับแล้วก็ในเชิงของ Baycom เนี่ยเขามี market share อยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค ถ้าเกิดเราดูในส่วนของ market size นะครับของตลาดในประเทศไทยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย market size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 ล้านบาทนะครับอัตราการเติบโตเรามองว่าเติบโตอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับซึ่ง 4 ปีข้างหน้าหรือในปี 2026 เนี่ย ตลาดน่าจะขยายไปอยู่ที่ประมาณ 24,000 ล้านบาทนะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตลาดที่เราโฟกัสเนี่ย แล้วเรามองว่ามีอัตราการเติบโตมากที่สุดนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Cloud Security ซึ่ง Cloud Security เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทาง Beryl 8 เนี่ย operate อยู่ใน ระบบ Cloud หรือ Ecosystem ของการใช้ระบบ Cloud อยู่แล้วนะครับคราวนี้ Market Share เนี่ยอันนี้อาจจะต้องขอผม ไปดูเพิ่มเติมนะครับพอดีผู้บริหารอีกท่านหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะต้องขออนุญาตมาอัปเดตทีหลังนะครับ
ได้ครับคุณบินครับแล้วผมถามนิดนึงครับพอเราตอนนี้เราต่อจิ๊กซอว์จากในชาร์ตที่เราโชว์ให้กับนักลงทุนเห็นเนี่ยนะครับคือเป็น Beryl 8นะครับแล้วก่อนหน้านี้เรามีทั้ง Vanilla ทั้ง Techsauce ทั้ง X10 นะครับแล้วก็ล่าสุดเป็น Baycom เนี่ย สรุปสั้นๆง่ายๆนิดนึงว่ามันครบหรือยังครับหรือมันยังไม่ครบแล้วมันอยู่ตรงไหนของทางที่คุณบินมองไหมว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ Beryl 8เนี่ยมันจะ acquire ธุรกิจตรงไหนแล้ว link synergy ตรงนี้มันมี synergy เข้ามายังไงบ้างแล้วเรามีการ revise up revenue growth ของเราคนของเราโปรเจกต์ของเรารายได้ของเราอย่างไรบ้างครับ
ถ้าถามเอาคำถามแรกก่อนนะครับจริงๆเรามองว่า ภาพของเราเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับมันจะต้องขยายการให้บริการไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีการเกิดใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงความต้องการของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า ภาพทั้ง M&A หรือ JV ต่างๆของเราเนี่ยมันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับคราวนี้จริงๆที่อยากจะเน้นเนี่ยก็คือในมุมของ synergy ที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเป็นกลุ่มลักษณะแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราเห็นเลยว่าเราสามารถทำในส่วนของ optimal efficiency ได้นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการ make sure ว่า เราสามารถลดค่าใช้จ่ายจากการที่มีขนาดของกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมี economy of scale มากขึ้นนะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มยอดขายแล้วกำไรให้สูงขึ้นนะครับคือเรามองว่าอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของกำไรเนี่ยในส่วนยอดขายเนี่ยก็จะมองได้เลยว่าทุกคนเนี่ยมีลูกค้ามหาศาลนะครับอย่างเบคอมมีลูกค้า100กว่าราย X10 มีลูกค้า50กว่าราย Beryl 8มีลูกค้าประมาณ150ราย พวกนี้เรามองว่า ฐานลูกค้าของแต่ละคนก็มีความแตกต่างจริงๆเบคอมมีลูกค้าที่เป็นภาครัฐค่อนข้างสูงนะครับเราก็เห็นโอกาสของการ cross sell up sell ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มองว่าการที่เรารวมกลุ่มออกมาเนี่ยเราสามารถพอเรามี tech resource ที่มากขึ้นมี capability ที่มากขึ้นเนี่ยเราสามารถรับโปรเจกต์ที่เป็น mega project ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าจากดีลของ X10 เนี่ยพอเรารวมกับ X10 ปุ๊บเนี่ยมูลค่าโปรเจกต์ที่เราเข้าไปแข่งขันเนี่ย มันสูงขึ้นนะครับมันมีหลายดีลที่อยู่ในระดับหลายร้อยล้านนะครับ ผมเชื่อว่าพอมีเบคอมเข้ามาด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถไปถึงพันล้านได้นะครับในเรื่องของ deal size ต่างๆนะครับ คราวนี้อีกมุมหนึ่งนะครับก็เรามองว่าการที่เรามี ecosystem นี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรามี talent มากขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ retain เขาและ attract เขามากขึ้นเรามีโอกาสที่ทำให้เขาเติบโตได้มากขึ้นแต่คราวนี้ detail ว่าพอเกิด synergy เหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยผมอาจจะต้องพอดีเราเพิ่งรวบรวมบริษัทได้ครบนะครับแล้วก็เพิ่งจบดีลไปอาจจะต้องขอเวลานิดนึงนะครับขอคุยกับทางผู้บริหารของทุกที่นะครับแล้วก็เราต้องการที่มาตั้งเป้าที่ชัดเจนของกลุ่มของเรานะครับ
ขอบคุณครับ พอดีอยากรบกวนถามเพิ่มเติมเรื่องของ BOI อะครับเข้าใจว่าเราเพิ่ง ต่อไปได้อีก5ปีนะครับอยากทราบว่าตรงนี้เนี่ยมัน include ในส่วนของรายได้ที่เกิดจาก Beryl 8 อย่างเดียวหรือว่าอาจจะมีการอันนี้มัน include พวก X10 ไหมครับแล้วก็แผนการขอ BOI เนี่ยจะมีทางของบริษัทใหม่ที่เราเพิ่ง acquire เข้ามาด้วยหรือเปล่าครับอย่างของ
ครับ
Baycom
คือ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสำหรับ Beryl 8 เองเนี่ยครับเราได้ ต่อตัว BOI ไปนะครับเมื่อประมาณพฤษภาปีที่แล้วนะครับได้ไปอีก5ปีจนถึงพฤษภาปี 2026 นะครับ ส่วนในส่วนบริษัทอื่นเนี่ยจริงๆแต่ละคนเนี่ยก็มีแผนในเรื่องของการพัฒนา Product เพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแผนในเรื่องของการขอ BOI ให้กับทุกบริษัทในกลุ่มให้กับบริษัทในกลุ่มที่มี Product ที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า BOI น่าจะเป็นตัวสำคัญในการช่วยให้เรามี net profit margin ที่ดีขึ้นได้สำหรับบริษัทในเครือของเรานะครับ
โอเคครับได้ครับคุณบินงั้นผมขออีกประมาณสัก1-2คำถามแล้วกันเพราะเข้าใจว่าคุณบินอาจจะมีติดธุระต่อนะครับถามสั้นๆแบบนี้แล้วกันคือตอนนี้พอจิ๊กซอว์มันเริ่มครบแล้วครับครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตัวไหนมันจะเริ่มมาก่อนแล้วก็ตัวไหนรายได้มันจะเข้ามาแล้วก็ทิศทางในช่วงของครึ่งปีหลังสุดท้ายเนี่ยเรามีการปรับประมาณการ revise target ของเรายังไงบ้างไหมครับหลังจากที่เราได้ทั้ง Vanilla ทั้ง Techsauce ทั้ง X10 และล่าสุดได้ Baycom มาครับ
ครับจริงๆตัวเดียว ว่าเราจะมี closing เนี่ย ตอนของตัว X10 เนี่ย closing และเริ่ม consolidate งบเนี่ยเราจะน่าจะเริ่ม consolidate งบได้ในเดือนหน้านะครับก็คือเดือน September นะครับซึ่งรายได้ของทาง X10 เนี่ยก็จะมาถูก consolidate ในตัวของเรานะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยจริงๆผมว่า น่าจะเห็นได้ชัด น่าจะเริ่ม consolidate ได้ในปีหน้าเลยนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมของทุกอย่างนะครับเรามองว่า เรายังมีการแม้กระทั่งตัว Beryl 8 เองนะครับในมุมของ Organic เนี่ยเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับที่ผ่านมาในทุกๆ quarter นะครับเราก็มองว่าเราเห็นจาก backlog ของเราหรือ pipeline ของเราเนี่ยซึ่ง backlog ของเรากับ pipeline ของเราเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณพันล้านของ Beryl 8 ในส่วนของ X10 ที่ประมาณ1อีกประมาณ 1,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นรวม
อืม
Beryl 8 กับ X10 เรารวมอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านนะครับแล้วเราก็เห็นในเรื่องของ
ครับ
Digital Transformation ก็ยังคงเป็นเทรนด์ของ ลูกค้าของเราอยู่นะครับก็คือของตลาด overall นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นโดยเฉพาะกลุ่มของ financial service และภาครัฐเนี่ยก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
คร่าวๆแล้วกันนะครับที่เรามองอยู่นะครับ
ครับ อืม
นอกจากนั้นอาจจะเพิ่มจริงๆเราก็ยังมองว่าจริงๆเราก็
งั้นผม
explore opportunity เรื่อยๆนะครับจริงๆนอกจาก M&A แล้วเนี่ยเราก็ยังมองในส่วนของ JV ต่างๆที่เคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเรามองว่าพอเรามี ecosystem นี้เนี่ยเรามี tech capability ที่แทบเรียกว่าเป็นแบบ end to end ครบวงจรเลยนะครับซึ่ง ecosystem นี้เนี่ยเวลาที่เราต้องการ move ไปใน industry อื่นแล้วเรา handle เรื่อง tech เขา handle เรื่อง industry expertise อย่างยกตัวอย่างอย่างอันนี้เป็น sample เฉยๆนะครับอย่างเช่น เราต้องการ move ไปใน real estate sector ต้องการทำแอปพลิเคชันทำ solution อะไรใหม่ๆหา new business model หา revenue ใหม่ๆเนี่ยเรามองว่าเราจะ ทำ JV กับ industry leader ในเรื่องของ real estate ในประเทศไทยโดยที่เราเนี่ย provide ด้าน tech แล้วก็เปลี่ยนเป็น business model ใหม่ซึ่งพอเรามีบริการที่ครบวงจรอย่างนี้เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่น่า attractive มากขึ้นนะครับ
อืมครับ คุณมินอย่างนี้ต่อยอดนิดนึงได้ไหมครับว่าตอนนี้อย่าง Salesforce ERP CRM Strategic Consulting Data AI Digital Agency แล้วก็เรื่องของตัว Cyber Security เนี่ยคือสุดท้ายแล้วคือต้องบอกว่าแต่ละบริษัทอะ margin มันก็ไม่ได้เท่ากันบางตัว margin เยอะบางตัว margin น้อยนะครับแล้วก็บางบริษัทมีรับงานทับกันไหมไม่แน่ใจนะครับลิงก์กลับมาที่ Beryl 8เลยเนี่ยคุณบินมองว่ามันจะมีการทำให้ once ที่มัน consol แล้วอะพยายามจะไปปั้น margin ของบริษัทลูกให้มันเยอะขึ้นได้ยังไงและทำได้ยังไงแล้วก็จะมีการ share cost ยังไงควรจะเป็นยังไงอธิบายภาพขึ้นมาที่ holding ที่ Beryl 8นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ จริงๆ อย่างแรกเลยนะครับ ในส่วนของ Margin ของบริษัท ผมยกตัวอย่างของ Bay Computing กับของ X10 ก่อนละกันนะครับ ซึ่งถ้าเรามองตัว Net Profit Margin เนี่ยเราก็มองว่าอย่างแรกเลยเนี่ย เรามองในเรื่องของการขอ BOI ให้ทั้ง 2 บริษัทนี้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ Margin ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Margin ของทาง Bay Computing ของ X10 จะอยู่ที่ประมาณ 6-7% นะครับ
อืม
ซึ่งเรามองว่าหลังจากที่มี BOI นะครับ แล้วก็หลังจากที่ Baycom เองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มตัว Product ของตัวเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาใช้ตัวนี้ก็จะทำให้เพิ่ม Margin ของเขามากขึ้น แทนที่จะไปใช้ตัว Product หรือตัวอื่นที่เขาต้องซื้อมานะครับ แล้วก็ในส่วนของการลด cost อย่างเช่นเรามองภาพรวมนะครับ อย่างเช่นบัญชีเอยหรือว่า HR หรืออะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสหรือว่า Marketing Function เองเนี่ยเรามองว่าอาจจะทำ Share Service แล้วก็อาจจะให้ถ้าเป็น Marketing ก็จะให้ทางฝั่งของ Vanilla ซึ่งเป็น Expert ทางด้านการทำ Branding แล้วก็ทำ Marketing อยู่แล้วเป็นคุณดูแลไปเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เรื่องของการหาคนในเมื่อของ X10 เนี่ยมีการดีลงาน แล้วก็มีการหาคนที่หา Tech Resource มาเยอะกว่าคนอื่น ดังนั้นเรื่องการหาคนเราก็อาจจะ move ไปในเรื่องของให้ X10 เป็นคนดูแลได้นะครับ
อืมครับ
ซึ่ง ถ้าเรามองทั้งหมดเนี่ยครับเรามองว่าทั้ง X10 เองแล้วก็ทั้ง Bay Computing เองเนี่ยเราสามารถ expand ในเรื่องของตัว net profit margin เนี่ยไปได้เพิ่มในระดับที่อยู่ที่ประมาณ 10-15% ภายในแบบ 2-3 ปีนี้ที่เรามองไว้นะครับ
อืมครับได้ครับอ่ะคุณอาร์มทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ครับก็ อาจจะขออนุญาตถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็คือ อยากจะทราบว่าพอภาพรวมเนี่ยหลังจากเรารวมทุกบริษัทเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ในแง่ของ คนเนี่ยที่แต่ละบริษัทเนี่ยมีความชำนาญการเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันเนี่ยผมเข้าใจว่าเราจะมี resource ที่เพิ่มขึ้นแต่พอดีอยากทราบว่า resource ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแบบทำงานอยู่ใน field เดิมหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถ allocate คนที่อยู่ในพวกนี้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเอาคนของ X10 มาช่วยงาน Beryl 8 ซึ่งแบบมันทำให้แบบ การหาคนการเพิ่มคนใน industry ที่ปัจจุบันหายากเนี่ยตรงนี้มันตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเหลือยังไงเราบ้างครับ
อันนี้อาจจะต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า มันอาจจะไม่ใช่วานิลาเอาวานิลาขาดคนแล้วไปใช้คนของ Bay Computing ได้ นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมองเป็นแบบเป็น
ครับ
chain นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้า Beryl 8 ขาดคนนะครับในด้าน strategy หรือในด้าน marketing automation solution หรือต่างๆนะครับ เราอาจจะไปใช้คนของวานิลาได้ นะครับ หรือว่าถ้า Beryl 8 ขาดคนในเรื่องของการทำโปรเจกต์Salesforce หรือการทำซึ่งจะต้องมีในเรื่องของการทำ integration เราไปใช้คนของ X10 ได้ หรือถ้า Beryl 8 ขาด Developer เราไปใช้คนของ X10 ได้นะครับ คราวนี้ถ้าในมุมของ X10 กับ Bay Computing จริงๆ ทั้งสองที่เนี้ย X10 เองเขามีสกมช เป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้ว ก็คือ National Cyber Security แห่งชาตินะครับ ซึ่งเขาทำโปรเจกต์ในเรื่องของ Cyber Security บ้างอยู่แล้วนะครับ แต่ยังเพิ่งเริ่มเข้ามาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางโปรเจกต์ที่ X10 ดูแลอยู่เนี่ยเขาก็มองว่าเขาจะไปใช้ resource ของทาง Bay Computing นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็น chain ของแต่ละบริษัท แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบทุกคนสามารถแชร์ resource กันได้หมดเลยนะครับ เพราะ skill ก็มีความแตกต่างอย่างที่คุณอาร์มพูดจริงๆนะครับ
อืม ได้ครับ
โอเคครับ ได้ครับงั้นวันนี้ผมรบกวนเวลาของคุณบินอภิเษกประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้ามีโอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสใหม่จะขออนุญาตเรียนเชิญคุณบินเข้ามาให้ความรู้กับทางนักลงทุนกสิกรเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ โอเคอ่ะเราลงมาที่ดีลแล้วก็รายละเอียดนิดนึงครับคุณอาร์ม มองยังไงครับสำหรับแบบนี้
ครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ตัวของ Bay Computing เนี่ยผมว่า Bay Computing ผมว่าใหญ่มากนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดคิดคร่าวๆอะ Market Share เนี่ยก็มีระดับประมาณสัก 6-7% นะครับบน Cyber Securities ด้วย size ของ revenue เนี่ยแล้วก็ size ของ earnings ที่ประมาณสัก40ล้านบาทต่อปีเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่ มีนัยยะนะครับต่อประมาณการกำไรของเรานะครับที่เราประเมินเอาไว้นะครับในปีนี้ After dilution จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมคิดตัวเลขเร็วๆนะครับ additional value per share ที่ควรจะได้บน Beryl 8เนี่ย based บนกำไรที่40ล้านนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก4บาทต่อหุ้นนะครับก็อันนี้เนี่ยคิดว่าเป็น upside คร่าวๆนะครับโดยที่ยังแบบเรายังไม่ได้คิดรวมในส่วนของ synergy อะไรต่างๆนะครับที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับของ ในส่วนของ Bay Computing นะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่เราเห็นในปี
โดย
64 นะครับ ซึ่งเราต้องดูปี 65 แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ คุณบินบอกว่า margin มันอยู่ประมาณสัก 7-8% แต่ว่าถ้ามันทำได้ขยับถึง 10-15% เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปรวมถึงตัว BOI ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย conservative สุดน่าจะอยู่บริเวณประมาณ 4 บาท แต่ว่า upside เนี่ยเดี๋ยวขอวันนี้ขอพวกเรา2คนเนี่ยกลับไป ลงรายละเอียดนิดนึงก่อนนะครับว่าภาพรวมมันเป็นยังไงนะครับ คุณอาร์มอธิบายต่อเนื่องนิดนึงครับ แล้วผมเห็นมี Bluebik กับ IIG ทำลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยครับคุณอาร์มีข้อมูลคอมเมนต์เอาคร่าวๆก็ได้ครับเราเพราะเดี๋ยวรายละเอียดตัวเลขจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราขอไปพูดพรุ่งนี้แต่ว่า Bluebik เขาทำอะไรบ้างครับ
ได้ครับก็คร่าวๆก็ Bluebik เขามีการตั้งบริษัทนะครับจดบริษัทใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าตัวของ Bluebik Titan นะครับอันนี้เนี่ยก็จุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะทำในส่วนของ Cyber Security เหมือนกันนะครับจริงๆก็ ผมคิดว่าทั้งสองบริษัทมองเหมือนกันนะครับว่าไอ้ Cyber Security เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ Digital Transformation นะครับเป็นสิ่งที่สามารถ พ่วงเป็น service ที่สามารถพ่วงขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่า direction เนี่ยมองคล้ายกันนะครับไปทางเดียวกันแต่ว่าอาจจะทำกันคนละอย่างก็อย่าง Beryl 8เนี่ยเขาก็ acquire เข้ามาเลยมีรายได้ตั้งแต่ day one นะครับส่วนของ Bluebik เนี่ยเป็นการตั้งบริษัทใหม่นะครับก็อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการค่อยๆทำนะครับค่อยๆเริ่มทำนะครับซึ่งเราประเมินว่า รายได้ในปีแรกเนี่ยปีหน้าเนี่ยน่าจะมีไซส์อยู่ประมาณสัก 60-100 ล้านนะครับ บนธุรกิจนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจจะยังดูน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของ Beryl 8นะครับที่มีการลงทุนในการ acquire บริษัทเข้ามาครับแต่ก็ direction ผมว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันครับคล้ายกันว่าอาจจะเกียร์มาทางนี้มากขึ้นครับ Cyber Securities
โอเคครับ
ขณะที่ IIG นะครับเมื่อเช้าก็แจ้งตลาดเหมือนกันนะครับก็ อาจจะ detail ผมอาจจะแบบไม่ได้มีเยอะนะครับแต่เข้าใจว่ารูปแบบเนี่ยก็คือเป็นการออกหุ้น PP นะครับก็คือทำ เหมือนกับคล้ายๆกับ Beryl 8เลยก็คือว่า ใช้เป็นในส่วนของ Share Swap นะครับ ก็ size เนี่ยค่อนข้าง significant นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตอัปเดตกับบริษัทแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้นักลงทุนฟังอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้แล้วกันครับ
อืม ได้ครับก็จริงๆคือผมว่าข้อมูลเพิ่งเข้ามานะครับแต่ว่าผมว่าทั้ง3บริษัทก็เล็งเห็นลักษณะคล้ายๆกันว่าต้องมีการขยายต้องทำแบบ organic growth เพราะว่าถ้าเป็นแบบ growth ธรรมดามันจะตามคู่แข่งไม่ทันนะบางบริษัทก็คือ PP เลยบางบริษัทจัดตั้งทำเองบางบริษัทซื้อเข้ามาเลยทั้งเงินสดทั้ง PP แต่ว่าสิ่งที่เราเล็งเห็นเลยคือถ้าอุตสาหกรรมตรงนี้มันไม่ใหญ่จริงๆเนี่ยผมว่าทั้ง3บริษัทเขาก็ไม่กล้าที่จะแบบลงทุนลงทุนลงทุนเพราะตอนนี้อยู่ในเฟสของการลงทุนเยอะมากนะครับซึ่ง ทั้ง3บริษัทเนี่ยรายได้น่าจะไปเติบโตในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับผมว่า ต้องคือถ้าจะเล่น PE 40 เท่าขึ้นไปเนี่ย forward นะครับคุณต้องทำกำไรได้ไม่ต่ำกว่า 40% CAGR ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยหุ้นจะยืนตรงนี้ไม่ได้นะครับในประเด็นถัดมานะครับสิ่งที่เป็น Cyber Security เนี่ยผมแชร์กับคุณฟังนิดนึง นะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับคุณจะเห็นได้เลยนะว่าเวลาคุณอยู่ในช่วงของโควิดล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยมีข้อมูลไปอยู่ใน Register ของ Cloud รวมถึงในฐานข้อมูลของบริษัทเนี่ยก็ต้องถูก apply ไปหมดเพราะว่าไม่ว่าคุณจะสั่ง Lazada Shopee แบงก์ธนาคารประกันซื้อรถ ซื้อประกันทำทุกอย่างเนี่ยนะครับ Grab Line Man เนี่ยคุณก็ต้องมีการกรอก Register ของตัวคุณเองขึ้นไปอยู่บนระบบตรงนั้นนะครับ ซึ่ง 2-3 ปีนี้พอมันมีการทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่มันตามมาในอนาคตคือบริษัทพวกนี้เขาก็จะต้องลงทุนใน Cyber Security เพื่อไม่ให้ข้อมูลพวกนี้เขาถูกเจาะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยค่าเสียหายมันเยอะกว่าเยอะสมมติว่าคุณลงทุนใน Cyber Security 300 ล้าน 500 ล้าน 1,000 ล้าน ผมว่ามันน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับการที่คุณเป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งแล้วคุณถูกแฮ็กข้อมูลและสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักลงทุนหรือว่าคนฝากเงินหรือคนใช้บริการไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของ Cyber Security เนี่ยผมว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ valuation ของหุ้นกลุ่มเหล่านี้มาที่ของหุ้นกลุ่มเหล่านี้มันไปอีกไกลแต่เพียงแค่ว่าบ้านเราอ่ะผมว่ามันอยู่ในเฟสแรกนะครับโดยเฉพาะจริงๆภาครัฐเองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการใช้มาตรการโคเพช็อปช่วยชาติคนละครึ่งเที่ยวต่างๆพวกนี้ แบงก์ต่างๆเหล่านี้อย่าง KTB ที่เขาได้รับฐานข้อมูลนี้เขาก็ต้องมีการจ้างลงทุน Cyber Security อย่างมีนัยยะสำหรับธุรกิจพวกนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ฝากไว้ประมาณนี้ว่าเทรนด์ของ Cyber Security ในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วก็เทรนด์จะไปตรงไหนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันพร้อมคุณอาร์มว่าสุดท้ายแล้วทั้ง Bluebik ทั้ง IIG ทั้ง Beryl 8เนี่ยเราจะชอบตัวไหนตัวไหน target price จะเป็นปรับยังไง earning revision จะเป็นยังไงตัวไหนเราชอบไม่ชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางทีมงานบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับทุกท่านเลยรวมถึงคุณอาร์มและผมปอมสาพลต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ